สวัสดีค่ะพ่อบุญชูค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับพ่อบุญชูค
ะ
ับ
รับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อบุญชูเนาะค่ะ
ครับ
เป็นคลิปแรกค่ะของงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อฝันว่าสั่นคุณพ่อฝันเมื่อใดคะ
ฝันก่อนมื้อวันศุกร์กันดา
ก่อนวันศุกร์
ฝันก่อนเมื่อวันศุกร์เนาะค่ะ
เออ พอดีฝันแล้วก็เท่านั้นมานะ
ค่ะ
อืมฝันก่อนวันศุกร์ก็เป็นวันพฤหัสเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
ครับ
เว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันจังใดนอ
ฝันว่าก็เลยเมื่อบ้านเก่านี่ล่ะบ้านเก่าเอ้าบ้านเก่านี่มันก็ต้องมีตัวเก่ามานำแล้วอ่ะ
ค่ะ
ฝันนั่นหมู่นั่นผู้หนึ่งนั่นพาไปยามปลาอย่างยามปลาดี
อืม
ค่ะ
ยามเพิ่นได้บักหลายหนึ่งปลานั่น
โอ้
โอ้จนสิเต็มกระตา
อืม
บาดมีแต่ปลาขาวนั่นนะมีตัวใหญ่มีแต่จังซี่
ซ้ำฝ่ามือเลย
ซ้ำฝ่ามือ
อืม
พากันเอาเอามามาฮอดเครื่องทางเฒ่าหนึ่งว่าให้เฮาขอแหน่เว้ยจักเก้าโตว่าซั่นโอ้ยขอก็เอาติแล้วว่ะ
อืม
ค่ะ
ขอเอาปลาขาวปลาซิวเฮาก็สิเอาได้ว่าซั่น
อืม
เอาเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเอาปลาซิวเฮาสิห้อยเอาแล้วว่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วบาดนี้เราก็ห้อยห้อยปลาขาวก่อนบาดนี้ห้อยเอาเก้าโตเราเอา
อืม
บาดนี้ปลาซิวนั่นเฮาก็สิห้อยแล้วว่ะเอาเจ้าเคยสิห้อยเอาจั่งใดปลาน้อยๆเบิ่งแล้วห้อยบาดนี้ปันบ่แม่นอันเครือไม้เครือหยังเลยห้อยเสียกข้วยห้อย
ค่ะ
อืม
ห้อยปลาน้อย
อืม
เอาเสือกคุ้ยห้อย
เออตัวใหญ่มันเอาไว้ทั้งลุม
อืม
วันห้อยปลาน้อย
ค่ะ
โอ้ว่ะมันคือห้อยไรก็ว่าตัวน้อยๆนึงว่ะปลาน้อยๆจังได๋จังห้อยไหลว่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ห้อยได้แม่นบ่คุณพ่อ
อืม
เออแล้วห้อยไหล
เป็นพ่วงไปเลย
อืม
เออเป็นพ่วงพี่แล้วหมาก
อืม
อืม ส่ำแขนเลยบ่คะคุณพ่อ
เป็นพ่วงยาวคา
อืม
ค่ะ
ศอกเลย
เออ
อืม
ว่าจังว่าว่าหัวเท่านี้เราตายไปแล้วตัวข่อยว่า
อืม
อืม ในความฝันบ่คะว่า
เออเราตายไปแล้วเท่านี้เราขอปลาคันแม่นเลขนั่นก็เลขอันโตถ่ายเงินใบยี่สิบนี่ล่ะ
ตัวใดล่ะคุณพ่อ
หกเก้าเจ็ด
หกเก้าเจ็ด
หก
หกเก้าเจ็ดจังไดจังว่าเลขถ่ายเงินคุณพ่อฝันเกี่ยวกับเงินบ่
เก้าเจ็ด
เกี่ยวกับเงินนี่ติ
เป็นเป็นจั่งใดคุณพ่อ
อ๋อเป็นจังไดคุณพ่อเกี่ยวจังได
แนวปลานี่มันก็เก็ดอยู่แล้วแม่นมันมีเก็ด
ครับ อืม
เราเอาเก้าตัว
อืม
หกนั่นก็เอาเลขตัวเก่าใส่
อืมครับ
อื
มัน
ม
ฝันมาอันเมื่อวันเก่า
ปลา ปลาเป็นเจ็ดบ่คุณพ่อ
เอาปลามีเจ็ดเด้มันบ่แม่นปลาดุกคันปลาดุกจังสิว่าแปด
โอ้ โอ้ ถ้าปลามีเกล็ดนี่เป็นเจ็ดแม่นบ่คุณพ่อ
อืม
เจ็ดแหล้ว
เออ ก็อันบ่าวพูดก็กำลังเคยกำลังเคยกำลังเคยรู้ว่าปลา
อืม กำลังได้ยินค่ะคุณพ่อ
<laughs>
มีเกล็ดเป็นเจ็ดถ้าปลาบ่มีเกล็ดเป็นแปดแม่นบ่คุณพ่อ
แม่น
เออ นี่เป็นความรู้ใหม่เด้อ
อืม
อัน เอฟ ซี
<laughs>
บ่าวต้องพูดก็กำลังเคยได้ยินนี่นะครับ
ค่ะ
พอแต่ละคนมันตีเพิ่นว่าถ้าเป็นปลาเป็นแปดเบิดเลย
บ่แล้วปลามีเจ็ดมันก็มีเจ็ดเนาะ
ครับ อืมครับถ้ามีถ้ามีถ้ามีปลาเป็นเกล็ดพวกมีเกล็ดนี่ต้องตีเป็นเจ็ดแม่นบ่คุณพ่อ
เออที่เป็นเจ็ดเนี่ย
อืมถ้าพวกปลาดุกปลา
อืม
เออปลาดุกนี่
ปลาลดปลาอิหยังที่บ่มีเกล็ดจังเป็นแปด
เออ
อืมครับครับ
อืม
ความรู้ใหม่
แต่คุณ
แต่ว่า
เนาะเนาะ
พ่อนี่ให้เป็นเจ็ด
ให้เป็นเจ็ด
เจ็ดแล้วเจ็ดเก้าบ่คะ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
หกเจ็ดเก้าไปโดด
หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า คุณพ่อให้หกเจ็ดเก้า
แม่น
หกเจ็ดเก้า หกนี่มาแต่ไส
เอาหกก็อันเลขเก้านั่นเด้
เลขเก้า
เลขตัวเก่า
มันนำเออ
คุณพ่อเอาเลขตัวเก่ามาใส่
เออเพราะว่ามันฝัน
เพราะว่า กลับกลับ
กลับบ้าน
เมื่อวัน
บ้านเก่า
เก่า
เก่าแม่น
อ๋อ
เอาหกมาใส่
เอาใส่
ค่ะ เจ็ดนี่เป็นปลา
เจ็ดกับปลาเลย
อืม
พ่อเพิ่นให้เจ็ดเป็นปลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
เออ
เอาเก่าตัว
ปลามีเกล็ดเพิ่นว่าเป็นปลาขาว
ปลาขาว
อืม
เพิ่นเอาเก้าโตไหน
เก้า เก้าก็คือเก้าโต
เออ
แล้วก็คุณพ่อนี่ฝันเกี่ยวกับผู้เฒ่านำแม่นบ่คุณพ่อ
เออ
ผู้เฒ่าที่มาขอเอาปลา
เออ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้เฒ่า
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชาย
สาวผู้ชาย
อืม นี่ก็เป็นแนวทางใหม่ค่ะท่านผู้ชม ที่แอดกำลังเคยได้ยินเนาะค่ะว่าปลานี่ตีเป็นเจ็ด
ครับ
เจ็ดแล้วปลาขาว
ถ้าปลาบ่ถ้าปลามีเกล็ดนี่ตีเป็นเจ็ดคุณพ่อเพิ่นว่า
ถ้าบ่มีเกล็ดจังตีเป็นแปด
ถ้าบ่มีเกล็ดนี่จังตีเป็นแปดเพิ่นว่าค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนี่สิตีเป็นแปดเลยก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ไว้แล้วแต่
อืมเพราะว่าเพราะ
ค่ะ
แล้วแต่เอฟ
ว่าแต่ละ
ซีสิตีเอาเด้อนี่
อืมเพราะว่าแต่ละคนตีตัวเลขบ่คือกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออแม่นแม่น
บางคนมันก็ตีเป็น
ค่ะ
แม่น
แปดหมดบางทีคนคนมันก็ตีเป็นคือคุณ
แม่น
ค่ะ
พ่อว่าเพราะว่า
อืม
แต่ละแนวข้างแต่ละคนที่ความฝันแต่ละคนก็ตีตัวเลขบ่คือกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาความฝันคุณพ่อเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังแล้วเนาะครับเนาะตัวเลขเพิ่นก็ให้มาแล้วถ้า
เออ
เอฟ ซี เพิ่นอยากตีเพิ่มก็คอมเมนต์ใต้คลิปครับผมเป็นแนวทางที่ดีเพิ่มเติมเนาะครับเนาะครับ
บาดฝันพิเศษมันเพิ่นมีอยู่
ห่วยฝันจั่งใดคุณพ่อฝันพิเศษ
จั่งใด
ฝันบางมื้อวันศุกร์หั่น
อืม
ฝัน ฝันใหม่บ่คะ
ฝันฝันใหม่
ฝันใหม่
อืม
ฝันใหม่อีกมื้อวันศุกร์
อืม
ค่ะ
เปิดมวยไว้มามันคืออยากนอนแท้ว่ะสิเบิ่งมวยได้บ่นี่วะ
อันนี้ฝันบ่คะหรืออีหลี
ฝันนั่นติ
อืม
อืม ฝันว่าเปิดมวยไว้
ก็เปิดไว้อีหลีมวยนั่น
เออ
อืม ค่ะ
เลยว่าคืออยากนอนแท้ว่าจะเลยหยิบลงไปหยิบลงไปมีผู้เอาอันถุงลาบเนื้อให้ หันเสี่ยงเลขไว้อยู่ได
ตอนนั้นคุณพ่อเสี่ยงเลขตัวไหน
เลขสามหก
สามหก
เลขสามหก
อืม เออ
ฝันว่ามีคนเอาลาบเนื้อมาให้
เออ ใส่ถุงกับพอดีไขใส่จานเนาะไขใส่จานปั๊บถุงนั่นเอาโยนถิ่มมันมันโยนไปบ่ไกล
ค่ะ
บาดได้ยื้อยื้อเอาถุงนั่นสิโยนถิ่มไปอีก
ครับ
ค่ะ
บาดนี้มันหูเมื่อบาดนี้นี่หยังนอนซ้ำนี่เมื่อคือสะลือสะลืมจังซี่ว่าหูเมื่อขึ้นมายังสิมือเศร้าหาถุงอยู่เลยจ้อย
ยังสิ เออผมมาถึงว่ายังเสียมือเศร้าหาถุงเสียถิ่มไปอีกอยู่
อื ม
เออ
เออครับ
ห่วยว่ามันเป็นบ้าบ่แล้วนี่ว่า
ฝันคืออีหลี ฝันฝันแบบ
ฝันแล้วหูเมื่อโต
ฝันแต่ว่า ฝันแต่ว่าฝันคือคืออีหลีแม่นบ่คุณพ่อ
คืออีดีติ
แบบว่าฝันสั้นๆแต่ว่าหัดฝัน
เออ ปัดอยู่บ่นอนเจ้าของ
ครับ
ว่าว่ายังเศร้า
โอ
เศร้าหาจานอยู่ได้หูเมื่อขึ้นมาเอ้าเนี่ยมึงโทรทัศน์เอาม่วยโศกว่า
้ อืมค่ะ อืม
โอ้ยอีหยังฝันหน่อยๆ
แสดงว่าคุณพ่อนี่แสดงว่าคุณพ่อนี่เสียไปแป๊บเดียวแล้วก็ฝัน
แป๊บเดียวติ
ระยะเวลาสั้นๆคือฝันว่ามีคนเอาลาบเนื้อใหม่กำลังสีถุงเนื้อเทใส่จาน
เออ
กำลังสิกิน
ถิ่มถุงเนื้อไปปุ๊บ หัวขึ้นมาครับ
ยังงูเงี้ยงูเงี้ยหาถุงอยู่ได้อย่า
ยัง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 เงียน้ำหาถุงอยู่คือเก่า
อื
นี่เจ้าถิ่ม
ม
เออ
ต่อ
คล้ายๆว่าคุณพ่อไขไขเนื้อใส่จานสิกินแม่นบ่คะ
ครับ ครับ
เออ
ไขเนื้อใส่จานสิกินแล้วโยนถุงถิ้ม
เออ
หูเมื่อก่อนสะดุ้งสะดุ้งก่อน
แต่ว่าหูเมื่อก่อน
เออ
แบบคล้ายๆกับรู้สึกตัว
เพราะ
หูเมื่อมันสะลืมสะลืออยู่นั่นน่ะ
ก่อนจังซี่เนาะ ครับ
ค่ะ
ยังงัวเงียงัวเงียอยู่แต่ว่าก็เครื่องจักมันหลับจักมันตื่นกันแน่ก็เลย
อืม
เออ
ง่วงวัดอันถุงมันถุงอยู่ดีก็ถุงในฝันแน่เนาะคุณพ่อ
เออยังงุมหาอยู่ได้ยายถุงนั่น
เออยังงมหาอยู่
อืม
จังว่าห่วยมันจักทีจังว่าคือจะหยิบไปน้อยเดียว
เสียง อืม
ค่ะ
หนึ่ง
เสียงเหล็กตัวใดคุณพ่อ
ฮะ
เสียงเหล็กตัวใดก่อ
สามหก
สามหกฝันว่าเขาถุงเหนือมาให้
เออ อืม
อืม
อืมบ่แม่นเข้าแล้วบ่คุณพ่อ
นี่ก็ นี่ก็เป็นแนวทางเพิ่มเติมอะ
จักแล้วก็บ่ฮู้แล้วเอาเพิ่มเติมไว้นั่นติ
เนาะ อืม อืมเพิ่มเติมไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะเพิ่มเติมไว้แหน่เนาะคุณ
เออ
สามตัวคุณพ่อเพิ่นก็ให้เนาะ
พ่อเนาะ
เออ
อันฝันแรกสามตัวก็ให้มาแล้ว
เออสามตัวก็เอา
ก็
ค่ะ
ถ่ายเงินแบงค์ยี่สิบนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ถ้าให้สาวหนิงขออนุญาตเนาะคุณพ่อ
อ่า
ฝันแรกของคุณพ่อนี่ ถ้าสาวหนิงสิตีให้คุณพ่อ คุณพ่อสิมักบ่สาวหนิงสิถามก่อนเนาะ
ตีจังได๋บัด
ถ้าปลาเป็นแปดแล้วเขา เขาขอปลาเก้าโตแม่นบ่
อืม
ในความฝัน
อืม
ถ้าสาวหนิงสิตีให้เป็นแปดเก้านี่คุณพ่อมักบ่ในความฝันมักบ่
แปดเก้าก็โอ้ยบ่บ่มักปานใดแล้ว
บ่มักแม่นบ่คะ
บ่
ครับก็บอก
ค่ะ
มักเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไปจั่งซั้นล่ะ
ก็ก็บอกเพื่อเนาะก็บอกเพื่อให้ เอฟซี
ค่ะ
เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
<laughs> เออ
ก็เอาตามคุณพ่อมักค่ะ
ครับเอาตามคุณพ่อครับเอาตามคุณพ่อ
เออ
แต่ว่า
มาครับ
นี่เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
สาวหนิงก็ถามคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อบ่มักก็ผ่านเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ครับ
เออ
ค่ะ
อัน ให้เพิ่นจับเอานะจับสามคู่ออกมาเอาเลย
ครับ แม่นครับ ครับ
ค่ะ
ให้พี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นไปตีเอาเนาะ
เออแม่นไป
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็ตีมาให้ตัวนี้แล้วแต่ว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่นอยากตีเป็นตัวอื่นก็บ่เป็นหยังเนาะคุณพ่อเนาะ
เออบ่เป็นหยัง
อืมเพราะว่าความฝันคุณพ่อเพิ่นก็มาบอกให้ฟังแล้วก็ให้เพิ่นเอาเพิ่นเอาไปพิจารณาเอา
ค่ะ ค่ะ
เออ
สิเพิ่นจะเอาเป็นแปดก็ดีเป็นหกเป็นเจ็ดก็ดีเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เออเออเออ
แต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็มักตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาตัวนี้เนาะเอาเอาตัวนี้ละ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญชูค่ะ
เออ
ครับ
ที่เพิ่นฝันในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อบุญชูเบิดสุขูสุคนเนาะค่ะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
ก็บ่มีครับผม
ค่ะ คุณพ่อล่ะคะ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วเบิดตัวนี้ล่ะความฝันก็ได้
ค่ะ อยากเว้าหยังกับท่านผู้ชมบ่คะ
บ่มีแนวเว้าแล้ว
อืมมีแนวว่าแล้วคุณพ่อว่าฮะ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อเพิ่นก็บ่ฮู้จักสิเว้าเนาะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ เออ
ขอให้ได้โชคได้ลาภขอให้มันหมานเบิดสุขูสุคนค่ะ
เออ เออให้ เอฟ ซี เพิ่นมันหมานแหน่จัก
ครับ
ค่ะ
เที่ย
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญชูค่ะ พ่อบุญชูนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กลับบ้านเก่าเนาะค่ะ ในความฝันเพิ่นไปยามลียามต้อนเพิ่นว่าได้ปลามาเต็มกระตาเพิ่นว่ามีแต่ปลาขาวกับปลาซิวคุณพ่อเพิ่นว่า แล้วมีผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้ชายผู้เฒ่าผู้นั้นได้ตายไปแล้วเนาะค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณพ่อนี่เพิ่นบ่ฮู้ว่าอายุของผู้เฒ่าผู้นั้นจักปี แอดก็เลยบ่ได้ลงให้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าผู้นั้นน่ะมาขอเอาปลานำเพิ่นบอกว่าสิเอาปลาขาวนี่เก้าโตว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นก็ว่าเอาโลดเพิ่นว่าค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นก็ได้เอาปลาขาวไปเก้าโตและสิเอาปลาซิวนำเพิ่นว่า คุณพ่อเลยว่าบ่มีแนวใส่ให้บ่เป็นหยังเพิ่นว่าสิเอาใส่ไม้สิหวดเอาเพิ่นว่า แล้วผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นก็เอาปลาซิวเอาใส่ไม้หวดเอาเอาเสือกเนาะค่ะ เอาเสือกหวดเอาหาไม้บ่มีเพิ่นว่าเพิ่นเอาเสือกเสือกควายเพิ่นว่าค่ะ เสือกควายห้อยเอาเนาะค่ะ ได้ไปบักหลายเพิ่นว่า คุณพ่อก็ฝันต่อไปอีก ฝันว่า มีคนเอาเนื้องัวลาบงัวมาให้ลาบซี้นเนาะค่ะ มาให้มาวางไว้ให้คุณพ่อเพิ่นก็แกะใส่จานเนาะค่ะ แกะถุงออก เอาใส่จานกำลังสิกินคุณพ่อเพิ่นว่าหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะ แต่คุณพ่อนี่เพิ่นเสี่ยงเลขไว้ สามหกเพิ่นว่าละฝันว่าเขาเอาลาบเนื้อมาให้กินเนาะค่ะ คุณพ่อก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลขสามโตวกับสองโตวเลขสามโตวก็คือหกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด หกนี่มาแต่ไสหกนี่เป็นเลขตัวเก่าคุณพ่อเพิ่นว่า เพิ่นติดมานำเนาะค่ะ เลขของงวดที่แล้วเพิ่นว่า เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้กลับบ้านเก่าเพิ่นก็เลยเอาหกมานำส่วนเก้านี่เป็นเลขจากผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผู้เฒ่ามาขอปลาเก้าโตวส่วนเจ็ดนี่เป็นเลขตีจากปลาปลามีเกล็ดคุณพ่อเพิ่นตีให้เป็นเจ็ดค่ะ แต่ถ้าปลาบ่มีเกล็ดคุณพ่อเพิ่นตีเป็นแปดเนาะค่ะ นี่เป็นปลาที่มีเกล็ดคุณพ่อเพิ่นก็เลยให้เป็นเจ็ดค่ะ เลขสามโตวตีจากฝันหกเก้าเจ็ดค่ะ คุณพ่อเพิ่นให้มาค่ะ ส่วนเลขสองโตวตัดออกมาจากเลขสามโตวเนาะค่ะหกเจ็ดหกเจ็ดเป็นเลขตัดเลนค่ะ ที่เหลือก็ตัดเอาค่ะท่านผู้ชมแอดตัดออกมาให้แค่สองโตวเนาะค่ะสามหกสามหกนี่เป็นเลขที่คุณพ่อเพิ่นเสี่ยงไต่หมอนเนาะค่ะเพิ่นเสี่ยงเลขไต่หมอนสามหกแล้วคุณพ่อเพิ่นก็ฝันว่า เขาเอาลาบเนื้อมาให้เนาะค่ะ เอามาให้คุณพ่อกิน คุณพ่อกำลังแกะใส่จาน แต่ว่าบ่ทันกินค่ะ คุณพ่อหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าในความฝัน คุณพ่อก็ได้ตัวเลขมาให้ก็คือสามหกค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อบุญชูค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนะคะตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ